ที่ไหนเสียนเบ็ดนะฮะเสียนเบ็ดเฮาเนี่ยเอา <laughs> ยื้อเข้าไปครับของผมกระลุดอยู่นี่แหละครับเอาไปทางพุทธเฮ้ยว่าเรามันสิคล้องฮะเอามาทางบุญดูฮะโอ้ตัวใหญ่อันนี้เสือ
กว่าของมึง
เออกว่าอย่ามันขาดเลย
สายเส้นใหญ่เลย
โอ้ใหญ่กว่าอีหลีอันนี้
สองโลพุ่นละตัวนี้
อ๋อตื่นเครื่องบินแล้วเนาะบ้านนะเออมันเริ่มอยากนอนเริ่มอยากนอนแล้วเริ่มอยากนอนแล้วโอ้บ่ได้ครับปลายังบ่อยู่ครับปลายังแล่นอยู่ครับ
ไอ้ก็เป็นโฮมให้ก็
โอ้ยังสู้อยู่ยังแล่นอยู่
ลำเก่า
เอามาโลมาโลดเอาขึ้นหรือฮะโยชัวได้รุดเลยโยเห็นลิ้นเลยนะเฮ้ย
ใจเย็นรถ
โอ้ปลายังสู้นะครับโอ้
ใหญ่เลยยังไม่ได้เลย
โหอืมโยป่วยเอ็นบ่เดี๋ยวนี้คือยังบ่เห็นปลาอยู่
อืม
ปล่อยสักขึ้นเลย
บ่ได้เป็นเสียนเบ็ดฮะโอ้ย
บ่ได้มีหยัง
โค้งบ่เดี๋ยวนี้
รู้แล้ว
โค้งบ่บ่ได้หลุดครับเอายับเอามาอีกให้มันตึงไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งให้มันอะไร
มันอยู่ในโลก
โอ้มึงเห็ดลอกเกี้ยวเดียวเห็นเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาดูเสียนแห่เสียนเบ็ดเฮา
มาแล้วคือ
โอ้
มามึงเอ้ยเขาเข้าท่าเด้อ
ว่าอยู่ดึงกว้ากกว้ากกว้ากอยู่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเลยปั๊มปั๊มปั๊มมาเดี๋ยวปั๊มมันปลายหิมมันนึงได้เนี่ย
เออมันเกาะอยู่ดีอยู่แล้ว
พอตัวนี้ใหญ่ครับ
โอ้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่กว่าตัวมูเซานี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมไปจับเอาก่อนมาแล้วแม่ปั๊มเนี่ย
ว่าไงเดี๋ยวดู
เพิ่นยังให้ไปสั่ง
อ่ะแค่แค่นี้แหละครับผมเดี๋ยว
เพิ่นยังถ่ายรูปบ่
ผมไปจับปลาก่อนครับ
มันมี
โอ้ได้ท่าแล้วกันอ่ะ
โทษโทษโทษ
ผ่าน
เฮ้
ผ่านเจี๊ยบเฮาเอ้ย
ย เจ็บครับสายเจ็บพร้อมโชว์โชว์
เอียงข้างมองดูฮะโอ้ยแจ๋วแจ๋วหวานเจี๊ยบเฮาพอบ่ธรรมดาครับสุดยอดโอเคแจ๋วละ
เอาเมื่อละ
ใส่ถุงนะ
ใส่อยู่ดีบ่
แม่ใส่โลขึ้นไปแล้วครับ แม่แจ๋ว